สวัสดีครับ พบกับเราช่องน้องมีชัยนะครับผมวันนี้ พาแม่ๆมาชมพ่ออาลา นี่พ่อน้องมีชัยด้วยนี่เพิ่งได้มาถ่ายได้แม่ๆดูความรอ ดูความรอ ตอนนี้คลอดเท่าไหร่หกวะ
ฮะ
ออกจากตัวเหรอ ห้าเหลืออีกแปด <laughs> คลอดแล้วห้านะครับผมเหลืออีกรอคลอดอีกสิบเชือก นะครับ ปีนี้สองอะเนาะ
ปีนี้สองปีหน้าเยอะปีหน้าเยอะ
สอง ปีนี้สองปีหน้าแปดนะครับ
ปีหน้าเดี๋ยวไม่รู้ครับ
ให้น้องนุชไล่ไป
สาม
สาม ข้างนอกอีกโอ้ ผู้ชายขายน้ำ เบิ่งแม่เอ้ยดูผู้ชายขายน้ำ มางวดนี้ต่างตาแห้งใหญ่แห้งเลย
ฮะ
ต่างตาแห้งไง
นี่นะ
เออ ง่ากับใหญ่ไหม ก็ว่า
นี่ยุ
ง่ากับใหญ่หัวกับใหญ่ไหม
นี่ยุเพื่อน
โอ้
ก่อนบวชคนนี้
โหดูแข้งขาแม่เอ้ยดูแข้งขา งาก็ใหญ่ ขาก็ใหญ่ตัวโตเบิ่มเลยนะครับผมเบิ่มเลย โค้ง อะไรเฮากับสิรอซ้ำนี่แหละ ขันขาบ่เหียนก่อน <laughs> ไม่ใช่ก็รอซ้ำนี่แหละขันขามันบ่เหียน <laughs> เออดูดูดูงา เออ หู ใหญ่แห้งเป็นบาวแห้งตกมาปีนี้เลยเป็นบาวแห้งเลย เนี่ย ตกมาปีนี้ตกมาปีนี้เป็นบาวแห้งเลย สิบเท่าไหร่ละสิบหกปีแล้วบ่
อ่าเขาสิบหก
สิบห้าเข้าสิบหกปีแต่ตัวโตมากนะครับผม สามเมตรได้บ่ ได้เด้
อ๋อ
ซ้ำเจ้าสองคนเนาะ แต่ก็จะไปร้อยหกสิบบ่ สามเมตรนะครับผมน่าจะสามเมตรอะไม่อยู่อะสามเมตรนะครับผม ตัวโตมากมาขึ้นมาปีนี้ตัวรู้สึกว่า ใหญ่นะครับผมงาก็ยาวด้วย หน้าก็หล่อ นี่นี่แม่เขาเลยนี่อันนี้แม่เขาดูแม่เขา แม่นี่ได้ทำง่ายไปนี่
เนี่ย
บ่ท่านคือเลยหรอกบางหันบ่คือ นี่แม่เขานะครับผมเนี่ย แม่เดือนเพ็ญ อ้วน แต่ยังไม่ท้อง นะครับ นี่แม่เขาอันนี้หลาน หลานเขา อันนี้ลูกแม่มีหมดเลยนี่ อู้สร้างหน่อยขึ้นใหญ่ไว้เถอะ นี่ไหม
จำกองจำอีมุกเนี่ย
จักปีเหรอ หาไป
หกปี
หกปี ตัวนี้ขนุนบ่ นี่ซื้ออย่าง
นี่รุ่นหน่อย
ขนุนน้อยนี่ชื่อขนุนน้อยตัวโตมาก ตอนที่ขนุนมาอยู่ตรงนู้นนี่ตัวเท่านี้แล้วนี่ กำลังสิแยกเนาะ บางเอาเขามานั่นนั่นยังพ่วงแม่ลูกอยู่ โอ้นี่นะครับผมดูความรอ ครอบครัวเดียวกันเมื่อได้นี่แม่สายเลือดเดียวกันได้นี่ นี่คุณยายเขา แล้วก็แม่ แม่พวกนี้เป็นลูกของนี่ด้วย เป็นพี่สาวพรชัยเป็นเป็น แม่เมย์ เดือนเพชรได้ลูกยักษ์โต เดือนเพชรได้ลูกห้า ลูกสาวก็ได้ลูกห้า <laughs> ลูกสาวไล่ทันแล้ว ลูกสาวได้ลูกห้า